ขนาดโรบินพาราชูยังช่วยไม่ได้เลย
A wedge of cheese has been pushed through.
<laughs> โยนไปไหนโอเคโยนไปนั่นน่ะดิ แย่ละแย่ละ โอเค เยี่ยมไอ้เหี้ย GM 20 มันเสกกล่องชกแน่เลยผมรู้สึกได้จริงนะ วิงการเดียมเลเวลซ่าเอาเด้เลเวลซ่า ไงเลเวลซ่า ลงข้างล่างลงข้างล่างเจอเลเวลซ่าไป ชิบหายละใครมันยัดระเบิดกู นี่ เดี๋ยวเลเวลซ่า เลเวลซ่าไปเดี๋ยวเลเวลซ่าเลเวลซ่า ตีเฟรมไม่ได้ใช่ไหมถึงโอ้ โหแม่งมาเป็นระเบิดเลย โอเค ที่สุดหล่อเท่มาละ ไปเลยไปเลย เฮ้ย เฮ้ย
Watch out for mouse.
เฮ้ย เอ็กซ์เปกโตพระโทโนมตีไงทำอะไรเฟรมได้ไอ้สบายก็ลงโอ้เจ็บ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 ไงสุดยอดเลยโอ้ไงเจอคาถาผู้พิทักษ์เข้าไปโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะยาเอายา เฮ้ยแมวมาแมวมาแมวมาอ๋อ โอ้น้ำแข็งมึงนี่ฆ่ากูแท้ๆเลยมึงอยู่ทีมใครอาร์ต ไอ้มึงอยู่ทีมใครเนี่ยโอ้โห เหตุการณ์พุ่งซะหน่อยเนี่ย มาเลยอาร์ต โอ้โหมึงร้อยย่อตั้งแต่ดาวอังคารมึงคิดว่ามึงจะช่วยได้ไหมอ่ะ เอ้าช่วยได้วะ <laughs> ไอ้ช่วยได้เฉย
A wedge of cheese has been pushed through.
ช่วย ได้ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้
A mouse.
นะลอยผมบอกเลยลอยไปไกลมาก ดันเลยดันเลยหน้ามึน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 จัดหน้ามึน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 จัด <laughs> ไอ้หน้ามึนจัด <laughs> หน้ามึนจัดเลย ใช่ไหมหน้ามึนหน้ามึนหน้ามึน <laughs> หน้ามึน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 มากหน้ามึนมาก
Player keep player man.
ไปเลย หน้ามึนหน้ามึนสายหน้ามึน โอเค ไอ้เราก็ไม่ไล่ไล่ตัวนี้แทนโอ้โหมุมนี้ โอ้มุมนี้มุมสั่งตายจริง ทุกคนมุมสั่งตาย
The mice have picked up some cheese.
โอ้โหเรียบร้ อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหมุมสั่งตายมุมสั่งตาย
The mice have picked up a mouse has been rescued.
ยากเลยวะ <laughs> สตันไงยากอะไร โอ้มันมีก่อเอ้ย เฮ้ยเกินไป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  เกินไปอันนี้เกินไป พอเราเวล6แล้วเราค่อนข้างเล่นง่ายครับสำหรับบุ๊ทนะ ขึ้นโล่ก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้ละ สวย <laughs> ยากหน่อยยากหน่อยยากหน่อย ยายโอ้อ้าว สวย
Bye, have a great time.
<laughs> สวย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  สวยเฉยอะไรวะเนี่ยโชคดีจริงๆเราโอ้ my god ว้ายสวย โอ้ยชิบหายไม่ทัน โคตรโชคดีจริงๆ อันนี้ประชดปะเนี่ย โอเคเปรมขอดันข้างบนแล้วกันนะข้างล่างไม่โอ้แมวมาไงวะเนี่ย หล่นใส่หัว เอาธรรมดาที่ไหน ไม่เกิด เฮ้ย อ้า สวย เอ้ย มันเอาแต่กูคนเดียวเลย มันจะเอากูไปฆ่าเนี่ย มันกะอาร์ตมี warp ใช่ไหมพี่เชื่อว่าอาร์ตมี warp มา เล่นยากเว้ย กดดันมากเลยแต่ว่าถ้าเราดึงเกมได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็โอ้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 อย่าแปลงร่างก็พอ นั่นไงกูว่าแล้วกูขอร้องเลยโอ้เสียดายเลยอ่ะนิวเคลียร์โอ้เอ้ยจัดไปอาร์ตจัดไปจัดไปอาร์ตคนละขวดแล้วยัดเลยยัดเลยยัดเลยเออแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง แปลงร่าง สวยมันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้อุ้ยวันนี้ยาสมบัติมาว่ะ แวบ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  อ๋อเป็ดมาเป็ดมาโหย แมวก็มาว่ะ
Bye, have a great time.
แมวก็มาแมวมาแมวหายตัวนี่แมวไปหานี่ละแมวหายตัวระวังนะ สวยทรมานว่ะ แมวทรมานว่ะ
A mouse has been rescued.
แปลกเว้ยแมวทรมานเว้ย โอเคอาร์ตเราช่วยพี่ก่อนดิไปไหนเอ้ยสวยเอาไปโดนเฉยเดอะฟัก โอ้โห ไม่ใช่แล้วอ๋อไม่ใช่แล้วแม่งรอดได้ไงเนี่ยสวย สวยโอ้ว่า เฮ้ยมาว่ะ เอาคนยิง โอ้จบแล้ว โอเคแมวมีลำอีกทีตอน235โอเคสวยเฮ้ย โอ้อาร์ตมันโชคดีเกิน เอาว่าสุดยอดโอ้ my god โอ้โหทีมงานคุณภาพแต่ gameplay ก็ยาวเหมือนเดิม gameplay ไม่ตัด อุ้ย <laughs> โอ้ my god โอ้โหแม่งลงมาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนี่ยมาเลยมาเลยมาเลยไม่เป็นไรปล่อยอาร์ตปล่อยอาร์ตเลยปล่อยอาร์ตเลยปล่อยอาร์ตเลย
A mouse has been caught.
สวย สวย
In the wall.
โอ้โหแล้วกำแพงนั้นมาตรงนี้พอดีด้วยเอ้ยสวย ว้าว สวยสวยมีฟองนะคุณคิด เดี๋ยวเคลียร์ฟองให้เดี๋ยวเคลียร์ฟองให้ ฟองแตกแล้วฟองแตกแล้วไปเลยไปเลยไปเลยทางฟ้าเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ป้าสวย จีจีครับ สวย ไปสวยสวยอ่ะหลบเร็วหลบเร็ว โอ้ยสวย ต้องมาแล้วต้องมาแล้ววิงการเดียมเลวิโอซ่า ดูในที่สุดในที่สุดเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยวิงการเดียมเลวิโอซ่ายังไงล่ะจังวะเฮ้ย ตอนเลือดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะไม่ได้เล่น
The mice have picked up some cheese.
เอ้ยมาเลยมาเลยมาโอ้ยสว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 ย สวยเกิน เอาสวยสวยสวย อะจวย อะจวย สุดยอดเลยสุดยอดเลย ไปเอาอาร์ตก่อนไปเอาอาร์ตก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
A mouse has been rescued.
เฮ้ย ช่วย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  เฮ้ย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 เอายากหน่อยเอายากหน่อยโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรวะ what the fuck อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะคือความหวังของพี่นะ พี่ต้องขอโทษมึงจากใจเลยแต่มีแค่มึงเท่านั้นแหละที่แบบพอจะช่วยพี่ได้
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยเกินไป อย่าได้ โดนนะคุณมาโดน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  ไอ้จริงนะโอเค มากูคงต้องใช้ไม้ตายรับสุดยอดแล้วล่ะฮะอ่ะมึงจะรอดยังไงอาร์ตอ่ะฮะเตรียมตัวฮะปาน FallDy กับวัฒนที่หนึ่งระเบิดวาพิชีพ สู้ด้วยเลม
The mice have picked up some cheese.
กูเหลือเชื่อ เฮ้ยสวยเลยสวยเลย
A mouse has been eliminated.
หากปาน FallDy กระบวนท่าที่หนึ่งระเบิดวาพีชีพ ทำไมวะฮะทำไมวะ กูเกลียดมึงอ่ะ โอ้โห นี่ไงนี่ไง ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ